ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับโบนะคะ คลิปนี้นะคะกับคลิป Q&A นะคะ ถามมาตอบไปนะคะกับคำถามยอดฮิตนะคะ ที่หลายๆคนสงสัยและอยากรู้กันเลยนะคะ วันนี้ค่ะ มีหลายๆคนสงสัยและถามกันเข้ามานะคะ หลายๆคำถามด้วยกันค่ะ ในการใช้ชีวิตในประเทศเยอรมนีก็ตอบคำถามนะคะ ตามที่เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ถามกันเข้ามาเลยค่ะ โอเค เราไปตอบคำถามแรกกันเลยค่ะคำถามแรกที่ทุกคนถามกันเข้ามาอย่างเยอะมากมายนะคะ นั่นก็คือโบรู้จักกับสามีได้ยังไงคะทุกคนสงสัยและอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ โบและสามีนะคะ รู้จักกันนะคะ จากการแนะนำและการติดต่อของพี่คนหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นลูกของอาจารย์นะคะ ที่เป็นโค้ชนักกีฬาให้กับโบค่ะ สมัยโบเรียนอาชีวศึกษานะคะ โบจบอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีค่ะ ตอนนั้นนะคะมีอาจารย์นะคะที่เป็นโค้ชนักกีฬาให้กับโบค่ะ โบเป็นนักกีฬาของอาชีวะนะคะ ท่านมีลูกนะคะมาเรียนอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ พี่เขาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ 15 ปีค่ะ พี่เขามีสามีค่ะ ซึ่งสามีของพี่เขาค่ะเป็นเพื่อนกับสามีโบค่ะ เขาเลยแนะนำและติดต่อให้รู้จักค่ะ ค่ะ แล้วพี่คนที่โบพูดถึงนะคะ เขาติดต่อยังไงนะคะ วันนั้นนะคะโบได้รู้จักกับพี่เขานะคะได้กลับไปอยู่เมืองไทยนะคะด้วยเนื่องด้วยอาจารย์ของโบเสียชีวิตนะคะ เขากลับไปดูแลกิจการให้กับครอบครัวของเขานะคะทำให้โบได้รู้จักนะคะ กับพี่เขานะคะ แล้วก็เราใช้ชีวิตกันก็คือไปออกกำลังกายด้วยกัน ไปรับประทานอาหารด้วยกันหลังออกกำลังกายนะคะ และพี่เขาก็เลยติดต่อให้รู้จักกับสามีของโบค่ะ ซึ่งสามีเป็นคนโสดนะคะ เป็นลูกชายคนโตนะคะ มีพี่น้องด้วยกัน 3 คนนะคะก็แนะนำให้รู้จักค่ะ ณ วันนั้นพี่เขาใช้วิธีการโดยการส่งรูปภาพของโบนะคะ ไปให้กับสามีค่ะ ทาง WhatsApp นะคะ ตอนนั้นค่ะบอกได้เลยค่ะว่าโบยังไม่มี WhatsApp ด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าที่เมืองไทยเราไม่นิยมเล่น WhatsApp กันใช่ไหมคะ ค่ะ หลังจากที่พี่เขาได้ส่งรูปเราไปนะคะ สามีก็ชอบนะคะ และก็รู้สึกดีกับเรานะคะ โดยการที่อยากคุยกับเราด้วยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พี่เขาก็เลยโหลด WhatsApp นะคะ ให้โบแล้วก็สมัครนะคะ แล้วก็ทำทุกขั้นตอนนะคะ ในการสมัคร WhatsApp ให้นะคะ แล้วก็ พูดคุยเขียนกันครั้งแรกโบก็ใช้ภาษาอังกฤษนะคะในการคุยกับสามีค่ะ หลังจากนั้นนะคะโบกับสามีก็ใช้เวลาคุยกันระยะหนึ่งนะคะก็ประมาณ3เดือนนะคะสามีก็ตัดสินใจบินไปเมืองไทยนะคะแล้วก็เราก็ได้ไปเจอกันค่ะ ค่ะอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราสองคนนะคะได้มารักกันและก็อยู่กันจนถึงทุกวันนี้นะคะก็จากการติดต่อของพี่ที่ รู้จักนะคะเขาแนะนำให้เรารู้จักกันค่ะค่ะและคำถามต่อไปค่ะ ทำไมโบถึงเลือกตัดสินใจแต่งงานกับสามีนะคะ ค่ะเหตุผลที่โบเลือกตัดสินใจและแต่งงานกับผู้ชายคนนี้นะคะหนึ่งค่ะผู้ชายคนนี้นะคะมีความรับผิดชอบนะคะแล้วสิ่งหนึ่งนะคะที่พิสูจน์ให้โบเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆนะคะครั้งแรกที่เขาไปหาโบและเราได้เจอกันนะคะที่ประเทศไทยนะคะ เขา ให้โบเล่นโทรศัพท์เขาได้เขาให้ password นะคะโทรศัพท์ของเขา ข้อมูลทั้งหมดในโทรศัพท์ของเขาเขาเปิดเผยให้เราได้หมดเลยนะคะเขาไม่มีความลับกับโบเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ ค่ะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่สามารถพิสูจน์โบได้เลยนะคะว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ซื่อสัตย์นะคะแล้วเขาจริงใจกับเราจริงๆนะคะ และสิ่งหนึ่งค่ะที่โบมั่นใจและโบกล้าที่จะตัดสินใจคบกับผู้ชายคนนี้นะคะก็คือการการันตีจากพี่คนที่แนะนำนะคะซึ่งเป็นลูกของอาจารย์นะคะ พี่คนนี้เขาการันตีเลยค่ะว่า เป็นสามีโบนะคะเป็นผู้ชายที่ดีน่ารักแล้วก็เขาจะเป็นคนที่แบบว่า สามารถเข้ามาดูแลชีวิตเราได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ช่วยให้การตัดสินใจของโบง่ายขึ้นด้วยค่ะ สำหรับคำถามข้อต่อไปค่ะข้อที่3ค่ะ ใช้ระยะเวลานานขนาดไหนนะคะเราถึงตัดสินใจแต่งงานกันค่ะ ค่ะสำหรับโบนะคะโบก็ผ่านการ แต่งงานนะคะมีชีวิตการเป็นครอบครัวนะคะโบมีลูกคนหนึ่งนะคะก็คือบิ๊กโบ๊ทนะคะ ถามว่าระยะเวลาในการตัดสินใจนะคะโบใช้ระยะเวลาประมาณคบกันดูใจกันประมาณ1ปีค่ะก็ตัดสินใจนะคะแต่งงานกันนะคะแต่งงานที่ประเทศไทยนะคะครั้งแรกก็เราจัดงานที่ประเทศไทยค่ะหลังจากนั้นทำเอกสารแต่งงานนะคะโบก็บินมาที่ประเทศเยอรมนีนะคะแล้วก็มาแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ที่ประเทศเยอรมนีนะคะก็ใช้เวลาระยะเวลาทั้งหมดนะคะอยู่ที่ประมาณ1ปีค่ะจนถึงวันที่เราแต่งงานกันนะคะ ค่ะคำถามข้อต่อไปค่ะคือคำถามข้อที่4ค่ะทำไมโบถึงตัดสินใจนะคะทั้งโบและลูกนะคะย้ายนะคะมาอาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ สิ่งหนึ่งค่ะที่โบตัดสินใจเลยนะคะ เลือกมาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เพราะอันดับแรกเลยค่ะที่โบตัดสินใจเลือกค่ะ เพราะลูกค่ะ เพราะวันนี้ค่ะลูกคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตโบนะคะ วันนี้ค่ะ สามีเรารักเราและสามีรักลูกมากค่ะ เพราะสิ่งนี้ที่พิสูจน์ให้โบเห็นนะคะ ว่าถ้าเรามาอยู่กับเขา เขายอมรับในตัวลูกเราได้ และเขาดูแลเราสองคนได้ค่ะ เพราะวันนี้นะคะบิ๊กโบ๊ทไม่ได้มีพ่อ มีแต่แม่ก็คือโบเป็นคนดูแลเขามาตลอดนะคะ ณ วันนี้ค่ะโบได้มีเขาก็คือสามีนะคะ เข้ามาเติมเต็มแล้วก็มาเติมบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปให้กับลูกชายนะคะทำให้โบมีความรู้สึกว่าวันนี้ค่ะเราเลือกและเราตัดสินใจได้ถูกนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่โบตัดสินใจนะคะย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือการศึกษาของลูกค่ะ เพราะโบให้ความสำคัญกับการศึกษาของลูกมากนะคะ วันนี้ค่ะ การที่ลูกได้มาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ประเทศเยอรมนีเป็นประเทศที่มีการสนับสนุนการศึกษาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ค่ะบิ๊กโบ๊ทย้ายมาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะบิ๊กโบ๊ทได้มีการ เข้าโรงเรียนนะคะตาม หลักสูตรนะคะที่รัฐบาลกำหนดนะคะ วันนี้ค่ะ ทำให้โบมีความรู้สึกว่าวันนี้ถ้าเราเอาลูกมาเรียนที่นี่ค่ะ ลูกเราสามารถที่จะมีความรู้ และสามารถได้ภาษาโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินหรือเสียค่าใช้จ่ายต่างๆ เยอะแยะมากมายเหมือนตอนที่อยู่เมืองไทยค่ะ อันนี้ก็คืออีกข้อหนึ่งนะคะที่ตัดสินใจเอาลูกมานะคะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคำถามข้อต่อไปนะคะ ที่ถามกันมาเข้ามาว่า หลังจากโบตัดสินใจแต่งงานนะคะ แล้วก็ย้ายครอบครัวค่ะ มาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ มีความแตกต่างหรือมีความเหมือนกับการใช้ชีวิตที่ประเทศไทยยังไงบ้างนะคะ ค่ะสำหรับโบนะคะ หลังจากที่โบตัดสินใจนะคะ แต่งงานและจดทะเบียนสมรสย้ายครอบครัวค่ะ มาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ชีวิตของโบเปลี่ยนแปลงไปมากค่ะ อันนี้กล้าตอบได้เลยนะคะ เต็มปากนะคะ คำว่าเปลี่ยนแปลงไปมากในที่นี้นะคะ ไม่ได้มีทรัพย์สินหรือมีเงินทองมากขึ้นค่ะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือ สิ่งที่เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ โบมีเวลาได้ดูแลลูกมากยิ่งขึ้นค่ะ เราสองคนได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ทุกอย่างที่ลูกทำทุกอย่างที่โบทำเราได้มีกิจกรรมร่วมกันมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นความสุขที่ไม่ว่าเราจะรวยขนาดไหน เราก็ไม่สามารถหาความสุขแบบนี้ได้แน่นอนค่ะ ความแตกต่างของโบสิ่งนี้คือเป็นความ แตกต่างที่เห็นได้ชัดมากค่ะ เพราะการใช้ชีวิตที่เมืองไทยค่ะ เวลาทั้งหมดที่โบมีนะคะ โบเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ โบมีภาระผ่อนบ้านค่ะ โบซื้อบ้านตั้งแต่อายุ 24-25 ปีค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ ภาระหน้าที่ทุกอย่างนะคะ โบรับผิดชอบเพียงคนเดียวนะคะ โดยการหาเงินเลี้ยงลูกนะคะ เพียงคนเดียว ค่ะ ทำให้ ไม่มีเวลานะคะที่จะมาเล่นหรือจะมีเวลาพาลูกนะคะ มาทำกิจกรรมนะคะหลากหลายได้แบบที่อยู่ประเทศเยอรมันนะคะ อันนี้นะคะหลายๆคนนะคะที่เห็นโบมาตลอดนะคะ ก็จะ ทราบเป็นอย่างดีค่ะ และสำหรับความแตกต่างนะคะกับ การใช้ชีวิตที่เมืองไทยและก็เยอรมันนะคะ เมื่อก่อนค่ะ ตอนที่โบอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ โบจะไม่ค่อยได้ทำกับข้าวนะคะ เพราะที่เมืองไทยนะคะ อาหารทุกอย่างหาซื้อได้ง่ายสะดวกสบายนะคะ แต่พอเราย้ายมาอยู่ที่นี่ค่ะ อาหารทุกอย่างนะคะ เราต้องฝึกทำเองค่ะ อยากกินอะไรนะคะ เราต้องทำเองนะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะ การที่เราได้ทำแบบนี้นะคะ ทำให้เรามีความสุขในการที่เราทำอาหารนะคะ เพราะวันนี้ค่ะ เมื่อเราทำนะคะ เราได้กินอย่างที่เราอยากกินนะคะ เราได้รสชาติตามที่เราต้องการนะคะ และที่สำคัญค่ะ สิ่งไหนมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์นะคะ เราสามารถเลือกปรุงเลือกใส่ลงไปในอาหารที่เราจะได้กินค่ะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่โบบอกได้เลยว่า วันนี้ค่ะ เวลา เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ วันนี้ค่ะ โบมาอยู่ที่นี่ เรามีเวลาได้ใช้ ชีวิตอยู่กับตัวเราเอง เราได้ทบทวน เราได้เห็นนะคะ ทุกอย่างจริงๆค่ะ ค่ะ คำถามข้อต่อมานะคะ เป็นคำถามที่โดนใจมากนะคะ อันนี้นะคะ มีคนถามเข้ามาค่ะ ถ้าวันนี้ค่ะ โบจำเป็นต้องย้ายมาอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะคะ โดยที่ลูกชายของโบบิ๊กโบ๊ทนะคะ ไม่ได้มาด้วยค่ะ วันนี้นะคะ โบยังจะตัดสินใจมาอยู่ที่นี่อยู่อีกหรือเปล่านะคะ อันนี้โบตอบแบบไม่ต้องคิดเลยนะคะ โบไม่มาค่ะ เพราะตั้งแต่วันแรกค่ะที่คบกับสามีนะคะ รูปภาพรูปแรกนะคะ ที่โบคุยส่วนตัวกันกับสามีนะคะ ก็คือรูปลูกชายค่ะ ที่โบส่งไปให้นะคะ โบส่งรูปลูกชายไปให้ ฉันมีลูกนะคะ ถ้าคุณรักในตัวลูกฉันนะคะ เราก็สามารถคุยกันได้นะคะ ลูกชายของโบนะคะ บิ๊กโบ๊ทคือ สิ่งสำคัญในชีวิตโบมากๆนะคะ อันนี้นะคะ พอพูดแล้ว ทุกครั้งก็จะมี มีความรู้สึกนะคะ เพราะว่าเราสองคนค่ะ ผ่านเรื่องราว อะไรด้วยกันสองคนมามากมายนะคะ บิ๊กโบ๊ทคือทุกอย่างในชีวิต ของโบเลยนะคะ วันนี้ค่ะถ้า ให้โบตัดสินใจเลือกนะคะ ที่จะมีความสุขและมาอยู่สุขสบาย โดยที่ไม่ได้พาลูกชายมาด้วยนะคะ โบก็ ไม่มานะคะ อันนี้ขอตอบนะคะ ก็คือจะไม่มาแน่นอนนะคะ เพราะลูกคือทุกอย่างในชีวิตนะคะ ทุกวันนี้นะคะที่มีชีวิตอยู่ที่ทำทุกอย่างนะคะ ก็เพื่อบิ๊กโบ๊ทนะคะ คนเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ เคยเห็นวิดีโอนะคะ ตอนที่ งานแต่งงานนะคะ โบก็พูดเหมือนกันค่ะว่า ก็ขอบคุณบิ๊กโบ๊ทนะคะ เพราะวันนั้นค่ะที่โบได้ตัดสินใจแต่งงานกับสามีนะคะ สิ่งหนึ่งที่โบเลือกและก็ตัดสินใจนะคะ ก็เพราะบิ๊กโบ๊ทค่ะ เพราะฉะนั้นขอตอบนะคะคำถามนี้นะคะว่า ถ้าโบต้องมานะคะ โดยที่บิ๊กโบ๊ทไม่ได้มาด้วยนะคะ โบไม่มาค่ะ โบขออยู่ที่เมืองไทยต่อค่ะ อันนี้เป็นคำตอบและก็เป็น คำพูดนะคะ ที่โบพูดกับสามีมาเสมอนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอพูดแล้วมันก็ มีน้ำตานะคะ เพราะว่า คือ เชื่อค่ะว่าพ่อแม่ทุกคนนะคะ รักลูกทุกคนนะคะคำว่าพ่อคำว่าแม่นะคะ ทุกคนรักนะคะ แต่ในวันนี้ค่ะ การรักนะคะ มันไม่ได้รักแค่ลมปากหรือคำพูดนะคะ แต่มันอยู่ที่การกระทำด้วยค่ะ สำหรับโบนะคะ ไม่ว่าจะลำบากหรือว่าจะสบายนะคะ ทุกช่วงเวลานะคะ จะต้องมีลูกนะคะ ถึงเราจะลำบากนะคะ เราก็จะต้องดูแลลูกให้ได้นะคะ ถึงเราจะสบายนะคะ วันนี้ลูกก็ต้องมีความสุขมีความสบายไปกับเราด้วยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่โบ มีเสมอมานะคะ กับลูกค่ะ แม่อยู่ที่ไหนลูกต้องอยู่ที่นั่นค่ะสำหรับโบนะคะ ค่ะ ก็ขอตอบคำถามนี้นะคะ ก็คือไม่มานะคะ ค่ะ หลังจากที่ตอบคำถามเกี่ยวกับลูกไปนะคะ ก็ทำให้มีน้ำตาไป นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าทุกครั้งนะคะที่พูดถึงลูกนะคะ ก็จะค่อนข้างจะมีความรู้สึกนิดนึงค่ะ ค่ะ เราไปต่อคำถามข้อต่อไปกันเลยค่ะคำถามข้อต่อไปนะคะ มีหลายๆคนก็ถามกันเข้ามาเช่นกันค่ะ ว่าโบและสามีนะคะ และครอบครัวค่ะ มีวางแผนที่จะไปอยู่ที่เมืองไทยไหมนะคะ อันนี้ค่ะโบกับสามีนะคะ วางแผนค่ะว่าจะไปอยู่ค่ะหลังจากที่สามีเกษียณนะคะ เพราะว่าเรามีบ้านนะคะ เรามีสวนนะคะ เรามีครอบครัวที่เมืองไทยค่ะโบมีสวนนะคะ ตอนนี้ก็พ่อแม่ดูแลให้นะคะ เป็นสวนทุเรียนค่ะ แล้วก็มีบ้านค่ะ บ้านตอนนี้ก็ให้คนเช่านะคะ คนเช่าเป็นชาวอังกฤษนะคะ ก็ คนเช่าน่ารักมากนะคะ ตอนนี้นะคะก็ มี คนเช่าเช่าอยู่นะคะ เราวางแผนไว้ว่าถ้าเราเกษียณนะคะ เราก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็บินมาที่ประเทศเยอรมนีนะคะ อันนี้ ขอตอบนะคะว่า รักเมืองไทยนะคะ ยังไงโบก็จะกลับไปอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิมค่ะ ก็จะไปอยู่แบบใช้ชีวิตแบบสบายๆง่ายๆนะคะ ที่เมืองไทยนะคะ ก็ยังไงค่อยเจอกันที่ประเทศไทยนะคะสำหรับ FC ทุกคนนะคะที่เป็นชาวไทยนะคะ ค่ะสำหรับคำถามข้อต่อไปนะคะ ที่ถามกันเข้ามาว่าเมื่อไหร่นะคะ คุณแม่โบจะมีน้องให้บิ๊กโบ๊ทนะคะ หรือว่าวางแผนจะมีลูกเพิ่มอีกสักคนไหมนะคะ อันนี้นะคะ โบและสามีนะคะ วางแผนกันไว้นะคะ อยากมีลูกอีกหนึ่งคนค่ะ ถามว่าจริงๆค่ะสามีอะค่ะเป็นพี่ชายคนโตนะคะ ก็สามีไม่เคยแต่งงานมาก่อนนะคะ สามีอายุ 40 ปีนะคะ สามีเป็นคนที่รักเด็กมากๆค่ะ เขาอยากได้ลูกมากๆนะคะ แต่ว่าตอนที่โบมาช่วงแรกนะคะ โบบินมาเมื่อเดือนมีนานะคะ หลังจากไปรับลูกชายมานะคะ โบก็ต้องลงเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ก็ยังไม่ได้ปล่อยนะคะให้ท้องนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มีติดโควิดนะคะ โบก็เคยท้องไปครั้งหนึ่งนะคะ เคยท้องนะคะ แล้วก็ มีปัญหาท้องฝ่อท้องไข่ฝ่อนะคะ ก็ รอนะคะ ตอนนี้กำลังรอนะคะ จังหวะแล้วก็เวลานะคะ แล้วก็ จะเอานะคะเบบีน้อยนะคะ ลูกนะคะ มาฝากแฟนคลับทุกคนค่ะ ก็เราอยากมีค่ะ วางแผนไว้นะคะ อยากมีลูกเพิ่มอีกสักหนึ่งคนนะคะ บิ๊กโบ๊ทจะได้มีเพื่อนค่ะ ค่ะสำหรับคำถามข้อต่อมานะคะ มีคนถามกันเข้ามานะคะ เรื่องอาหารการกินนะคะว่าสามีทานอาหารไทยได้ไหม หรืออาหารที่โบทำทั้งหมดนะคะที่เห็นนะคะ สามีทานหรือเปล่านะคะ ต้องตอบเลยนะคะว่าสามีทานอาหารไทยได้ค่อนข้างเยอะค่ะ สามีสามารถทานเผ็ดได้ค่ะ แต่ว่าอาหารบางอย่างนะคะ สามีก็ไม่ทานค่ะ เช่นน้ำพริกนะคะที่ใส่กะปินะคะ ที่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ก็คือกะปินะคะเขาจะไม่ทานนะคะ แต่ส้มตำปูปลาร้านะคะ สามีทานนะคะ แปลกไหมคะ ส่วนตัวนะคะ คิดว่าค่ะปลาร้าของที่นี่ค่ะก็คือเรานำเข้ามาจากเมืองไทยนะคะมีกระบวนการผ่านการต้มนะคะบางยี่ห้อก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นเหม็นมากนะคะทำให้สามีทานนะคะแต่ว่าจะใส่ไม่เยอะนะคะใส่ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะคะสามีจะทานนะคะแล้วก็ส่วนอาหารอย่างอื่นนะคะอาหารไทยที่สามีชอบและก็ติดใจแล้วก็บอกตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้จักกันนะว่าฉันชอบทานผัดกะเพรานะคะเขาพูดได้นะคะผัดกะเพรานะคะ ค่ะ นอกจากผัดกะเพรานะคะเขายังสามารถทานต้มยำนะคะแล้วก็ผัด ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะปอเปี๊ยะทอดข้าวผัดอย่างเงี้ยค่ะทานได้นะคะหรือว่าแกงเขียวหวานนะคะเขาสามารถทานได้นะคะ แล้วสามีทานรสเผ็ดมากนะคะเป็นคนทานเผ็ดนะคะทานเผ็ดได้เท่าๆกับที่โบทานเลยนะคะจริงๆคนใต้นะคะชอบทานอาหารรสจัดใช่ไหมคะแต่ว่าสามีนะคะทานได้นะคะรสจัดนะเวลาสามีทานข้าวผัดนะคะเขาก็จะใส่พริกน้ำปลาลงไปด้วยนะคะ เขาชอบกินเผ็ดมากนะคะ ก็สามีทานอาหารไทยได้ค่ะอันนี้ก็ทำให้เขาทานตลอดนะคะ ค่ะมาถึงคำถามข้อสุดท้ายแล้วนะคะที่ถามกันเข้ามานะคะว่าความแตกต่างนะคะของผู้ชายไทยกับผู้ชายต่างชาตินะคะมีความแตกต่างกันไหมเช่นพวกความโรแมนติกนะคะหรือความเอาใจใส่นะคะ อันนี้ส่วนตัวนะคะเรื่องความโรแมนติกนะคะโบมองว่าเหมือนสามีนะคะไม่ค่อยโรแมนติกนะคะแต่ จะเป็นผู้ชายที่ดูแลเอาใจใส่เรานะคะเขาจะไม่ค่อยแบบปากหวานหรือว่ามาทำเซอร์ไพรส์อะไรแบบเยอะแยะมากมายนะคะแต่เขาจะ ดูแลเรานะคะเขาจะ มีของขวัญนะคะให้เราทุกเทศกาลและเขาจะจำวันสำคัญของเราได้นะคะอันนี้ในส่วนตัวของสามีโบนะคะเพราะว่าไม่ว่าชาติไหนนะคะหรือเป็นคนประเทศไหนนะคะคนมันก็ แตกต่างกันออกไปนะคะของแต่ละคนมีทั้งผู้ชายที่นิสัยดีหรือไม่ดีนะคะต้องบอกอย่างนี้ละกันนะคะแต่สำหรับโบส่วนตัวค่ะ สามีนะคะไม่ได้เป็นผู้ชายที่แบบโรแมนติกมากนะคะแต่เขาจะเป็นคนที่แบบว่า ทำให้เราดูแลเรานะคะมีอะไรก็แบบนึกถึงนะคะเห็นอะไรแบบว่า อยากซื้อให้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาถามเรานะคะแต่แบบว่าอารมณ์โรแมนติกแบบ หวานหวานแหววแหววนะคะมีไหมมีบ้างนะคะแต่ไม่ได้แตกต่างกับผู้ชายไทยมากเท่าไหร่นะคะถ้าความรู้สึกโบนะคะเพราะผู้ชายไทยบางคนนะคะที่แบบโรแมนติกนะคะก็มีเยอะแยะมากมายนะคะที่โบเห็นแฟนๆของเพื่อนๆอะไรอย่างนี้นะคะก็ จริงๆแล้วนะคะพอเราคุยรู้เรื่องอะไรกับเขานะคะความแตกต่างนะคะก็ โบมองว่า ผู้ชายนะคะทุกๆประเทศนะคะเหมือนกันนะคะแต่ด้วยการที่แบบว่าวัฒนธรรมการเป็นอยู่ของที่นี่นะคะเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าโดนฝึกฝนมาตั้งแต่เล็กๆนะคะความรับผิดชอบกับครอบครัวนะคะ คือเขาจะดูแลครอบครัวค่อนข้างที่จะแบบดีมากนะคะค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะการซื้อของซื้อกับข้าวทุกอย่างนะคะสามี คือดูแล ส่วนตรงนี้ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะคะเขาดูแลดีมากนะคะณวันนี้นะคะความแตกต่างนะคะของชาวไทยหรือคนไทยหรือเยอรมันนะคะโบมองว่า ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะอยู่ที่พฤติกรรมของแต่ละคนด้วยค่ะค่ะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับคำถามทั้งหมดนะคะที่ถามกันเข้ามานะคะวันนี้ค่ะโบมาทำคลิปตอบคำถามให้กับแฟนคลับทุกคนนะคะที่ติดตามโบนะคะรักโบชอบโบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของโบด้วยนะคะโบล้านวิวค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะค่ะวันนี้นะคะฝากติดตามนะคะโบนะคะสาวสุราษฎร์นะคะมาจากประเทศไทยนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ พี่ๆคนไทยน้องๆคนไทยทุกคนด้วยนะคะวันนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะโบขอจบเพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันคลิปดีๆคลิปถัดๆไปนะคะอยากให้โบทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาหรือทักมาส่วนตัวได้เลยค่ะวันนี้โบขอจบคลิปและไปก่อนค่ะบ๊ายบาย